อ่า
ท่านยังไม่ได้เอ่ยปาก
ไหนว่าไงว่าว่า
งดโทษให้ผม
เขา
เหรอ
เราเอาใหม่เอาใหม่มาจากไหนยังไงก็เรียนท่านชื่ออะไร
อ่า ผมอ่าผมมาจากกรุงเทพ
กรุงเทพครับ
เคยพูดจาสบประมาทท่านหลายครั้งหลายหน แล้วก็สามเดือนก่อนผมยังพูดจาชัดเจน เดี๋ยวนี้กลายเป็น พูดไม่ได้แล้ว ขอความกรุณาหลวงตา งดโทษให้ผมด้วยครับ
เรามีอะไรล่ะเราจะไม่รู้เรื่องรู้ราวได้ดีละ เรื่องอะไร
เขา เขามาจากกรุงเทพ เขาเข้าใจว่า เขาเคยประมาทพลาดพลั้งหลวงตา
เขาเคยเข้าใจว่า
เขาเคย เข้าใจว่าเขาเคย พูดจาประมาทพลาดพลั้งหลวงตาตอนนี้ก็เลยมาขอขมา หลวงตาเพราะว่าเขาบอก
คำไหน เป็นกับประมาทไม่ประมาทเราว่าวันนี้เป็นคำไหนประมาทหรือไม่
สาเหตุนั้น
อ้าวประมาทว่ายังไง
ประมาท
อ่าผมว่า ทุกคนบอกว่าหลวงตาเสร็จผิดแล้วผมว่าไม่หรอก เพราะท่านไม่เมตตา นายกชวนเหมือน ท่านทักษิณ พระอรหันต์ก็ต้องเมตตาเท่ากัน ผมว่า ผมผ่าน วัดหลวงตาหลายครั้งไม่เคยจะนึกเข้ามากับท่าน แม้แต่ เณร อายุสิบขวบ ผมก็ยังกราบ แต่ไม่เคยศรัทธาหลวงหลวงตาเลย กล่าวเช่นนี้หลายครั้ง
เอาว่าว่าเปล่า
เขา เขาได้ยินข่าวมาว่าหลวงตาเนี่ย เป็นพระอรหันต์แล้วแต่เขา เขาบอกเขาไม่เชื่อเพราะว่าหลวงตา ไม่เมตตาในชวนหลีกภัยแต่เมตตาทักษิณชินวัตร แล้วเขาเขาผ่าน
นะ ไม่เมตตาช่วยหลีกไฟ
ไปเมตตาทักษิณชินวัตรเขาบอก
แล้วก็
ไม่ยุติธรรม
ไปเมตตาตักสินชินวัตร
ทักษิณในตอนนั้นนะครับเรื่อง
ไม่ยุติธรรม
เรื่องนานแล้วครับ
เออ
แล้ว
เมื่อเจ็ดปีก่อน
เมื่อเจ็ดปีก่อนนี้เขาผ่านผ่านมาที่วัดบ่อยๆนี่เขาก็ไม่เข้ามากราบเขาก็บอกว่า แม้แต่เณรเนี่ยเขาก็กราบแต่หลวงตาเขาเขาไม่เข้ามากราบ
เออ
แล้วก็ พูดไม่ชัดเลยครับ
นะ
นี่เลยพูดไม่ชัดเขาเลยเขาเลยมา
เขาพูดไม่ชัด
นี่ฮะ เขาเลยมาขอขมาหลวงตา
เขาพูดไม่ชัดเป็นยังไงจึงต้องมาขอมา
พิจารณาแล้วเห็นว่า
ก็ก็เขาดีๆอยู่ไม่เป็นอะไรเขาไปคิดอย่างนี้ ก็เลยทำให้ พูดจาอย่างนี้แหละครับไม่ชัด
พูดจาไม่ชัด
นี่นะพูดอย่างนี้ครับเขาก็เลยคิดว่าเป็นเพราะเขาประมาทพลาดพลั้งหลวงตาคือมาขอขมาครับ
อ๋อ
ในชีวิตผมก็ทำบุญมาเยอะ ผมสร้างพระไตรปิฎกมายี่สิบกว่าล้านบาท ผมมา
บุญบุญยังช่วย
ทำบุญในพระพุทธศาสนามามากกว่าสี่สิบล้านบาท ทั้งโรงพยาบาลต่างๆพิจารณาเห็นว่ามีแต่เรื่องนี้ ที่ผมทำบาป
ว่าไง
เลย
เขาบอกเขาทำบุญมามาก สร้างพระไตรปิฎกก็มาก ยี่สิบล้าน
อะไร
ทำบุญเขาทำบุญมาตลอดแล้วก็สร้างพระไตรปิฎกเขาว่าคิดแล้วเป็นเงิน อย่ายี่สิบล้านบาทได้เขาบอกคิดดูแล้วไม่มีเรื่องอื่นที่ทำให้เขาพูดจาไม่ชัดไม่ดีแบบเนี้ยก็มีเรื่องเดียวถึงมาขอขมาครับ
มาขอเข้ามากับเราว่าอะไร
ครับครับ
เพราะอะไรกับเราถึงขอเข้ามา
ก็เมื่อกี้นี่ฮะที่บอกเขาเขาประมาทพลาดพลั้งก็บอกหลวงตาไม่เมตตาคนให้เสมอกันไปเมตตาในชวนมากให้ไปเมตตาทักษิณ มากกว่าในชวน เนี่ยนี่เขาคงพรรคพวกในชวนประชาธิปัตย์
ไม่ใช่ครับ
ฮะ ฮะ
ไม่ใช่ครับผมนับถือคนที่มีคุณธรรม
อาถึงแก้ไปถ้าว่าเราประมาท เราเมตตาทั้งในชวนทั้งลูกศิษย์ในชวนด้วยทั้ง ทักษิณกับลูกศิษย์ทักษิณด้วยเมตตาด้วยกันทั้งนั้นเลย
ครับ
แต่อย่ากัดกันไม่ใช่หมาเข้าใจไหม
ครับ
ก็นั่นละพอ
หลวงตาให้อภัยเขาไหมครับเขาจะได้
เหรอเหรอ
เขายังติดใจหลวงตาให้อภัยไหมให้ให้ไหมเขาไหมครับ
ให้ให้
ก็เขาคิดว่าเขา ประมาทพลาดพลั้งหลวงตาอยู่
คิดถึงมาก็คิดใหม่ใช่ไหมเท่านั้นเอง
อ่าเขาบอก ท่านบอยคิดใหม่ได้
อยาก อืม
คิดใหม่
เมื่อสองวันก่อนผม
ฮะ
ไปกับ
เห็นว่าไง
พระอาจารย์คุยที่วัดดันวิเวก
ไปกราบอาจารย์ทุยครับ
ท่านก็
ฮะ
ไปกราบท่านอาจารย์ทุย
ท่านก็
ที่วัดดงศรียมพูครับ
ครับ
ก็
ท่านก็ เรียกว่า ผมต้องมาวัดป่าบ้านตาด มากราบหลวงตา แล้วก็ ทุกอย่างจะดีเอง
มาแล้วได้แล้ว
พอ